คุณจำวินาทีที่เป่าเทียนเค้กวันเกิดอายุครบ สามสิบ ได้ไหมครับ หรือถ้าคุณกำลังจะถึงเลข สามสิบ เร็วๆนี้ คุณรู้สึกยังไง ตื่นเต้น หรือหวาดกลัว สำหรับคนยุคนี้เลข สามสิบ ไม่ใช่แค่ตัวเลขครับ แต่มันคือเส้นตาย เหมือนเสียงระฆังดังเป้ง หมดเวลาสนุกแล้วสิ ส่งการบ้านได้แล้ว สังคมยื่นกระดาษคำตอบเปล่าๆมาให้เรา แล้วคาดหวังให้เรากากบาทลงในช่องต่างๆ ให้ครบ ช่องที่ หนึ่ง บ้านเดี่ยวชานเมือง ติ๊กถูก ช่องที่ สอง รถยนต์ป้ายแดง ติ๊กถูก ช่องที่ สาม เงินเก็บ เจ็ด หลัก ติ๊กถูก ช่องที่ สี่ การแต่งงานที่สมบูรณ์แบบ ติ๊กถูก ถ้าใครกากบาทได้ครบ สังคมจะปรบมือให้แล้วบอกว่า นี่แหละคนประสบความสำเร็จ แต่ถ้าใครก้มมองกระดาษตัวเอง แล้วเห็นแต่ความว่างเปล่า หรือมีแต่หนี้ก้อนโต ความรู้สึกเย็นวาบมันจะเกาะกินหัวใจทันที นี่ฉันทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า เพื่อนรุ่นเดียวกันไปถึงดวงจันทร์แล้ว ฉันยังงมโข่งหาทางออกจากซอยไม่เจอเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เมืองใหญ่ใจบาง สถานีหยุดพักฮีลใจสำหรับคนเมืองให้มีแรงสู้ต่ออย่างเข้าใจ เรากำลังอยู่ในโลกที่หมุนเร็ว จนเราเผลอเอาความเร็วมาเป็นดัชนีชี้วัดความมีค่าครับ ใครรวยเร็วกว่า ชนะ ใครมีบ้านเร็วกว่า ชนะ ใครเป็นอายุน้อยร้อยล้าน คือพระเจ้า เราเสพสื่อที่ประโคมข่าว เด็กจบใหม่เงินเดือนแสน หรือวัยรุ่นสร้างตัวมีรถสปอร์ตทุกวัน จนเราหลงลืมไปว่า นั่นคือยอดภูเขาน้ำแข็งที่มีอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ คือคนธรรมดาที่กำลังดิ้นรนหายใจในน้ำเย็นเฉียบข้างล่าง ความเจ็บปวดของวัย สามสิบ ไม่ได้เกิดจากความไม่มีหรอกครับ แต่เกิดจากการเปรียบเทียบ เราเปิดโซเชียลมีเดีย เห็นเพื่อนเช็คอินยุโรป เห็นเพื่อนโพสต์กุญแจรถ แล้วเราก็หันกลับมาดูตัวเองที่กำลังยืนโหนรถเมล์หรือกินข้าวแกงข้างทาง ความน้อยเนื้อต่ำใจมันผุดขึ้นมาเหมือนเชื้อรา ทำไมเราถึงห่วยแบบนี้ แต่ช้าก่อนครับ ลองสูดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองตรงๆว่า ไอ้ checklist พวกนั้น บ้าน รถ เงินล้าน มันคือความต้องการของวิญญาณคุณจริง ๆ หรือมันแค่บทละครที่ทุนนิยมเขียนยัดใส่มือคุณ ให้คุณเล่นตามบท ในทางปรัชญาเต๋า สภาวะที่อันตรายที่สุด คือสภาวะที่หยาง ความอยากมีอยากเป็น มันล้นเกิน เราวิ่งไล่คว้าสิ่งของเพื่อมาถมความกลวงในใจ เราคิดว่าถ้ามีบ้านหลังใหญ่ เราจะเลิกกังวล ถ้ามีรถหรู เราจะเลิกด้อยค่าตัวเอง แต่เชื่อไหมครับว่า คนที่มีครบทุกอย่างตอน สามสิบ หลายคนก็ยังนั่งร้องไห้ในรถเบนซ์ เพราะเขาไม่รู้ว่าตกลงชีวิตนี้เป็นของใครกันแน่ และในยุคสมัยที่ข้าวยากหมากแพง โรคระบาด สงคราม และ เอ ไอ แย่งงาน การที่คุณยังรอดมาได้จนถึงอายุ สามสิบ การที่คุณยังประคองสติไม่ให้บ้าไปเสียก่อน การที่คุณยังหาเงินมาจ่ายค่าเช่าห้อง จ่ายค่าข้าว จ่ายหนี้กยศได้ตรงเวลา ในสายตาของผม และในสายตาของธรรมชาติ คุณคือนักสู้ระดับตำนานแล้วนะครับ คุณกำลังว่ายน้ำฝ่าพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบศตวรรษ แค่คุณไม่จมก็เก่งมากแล้ว ทำไมเราถึงไม่เคยให้เครดิตตัวเองในเรื่องนี้เลย ทำไมเรามองว่าการรอดชีวิตเป็นเรื่องพื้นฐานที่ไม่มีค่า ลองวาง checklist ของสังคมลงก่อนครับ มันหนักแล้วมันบาดมือ เดี๋ยวช่วงหน้า ผมจะพาไปเปิดดูปฏิทินของธรรมชาติ ไปดูกันว่าต้นไม้ใหญ่ที่อายุยืนเป็นร้อยปี ตอนมันอายุเท่าคุณ มันมีหน้าตาเป็นยังไง และทำไมความช้าถึงอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปไกลกว่าคนที่วิ่งร้อยเมตร ลองจินตนาการว่าเรากำลังนั่งอยู่ในโรงปั่นหม้อเก่าแก่แห่งหนึ่งครับ กลิ่นดินชื้นๆลอยอบอวน เสียงแป้นหมุนดังหึ่มๆเบาๆ ช่างปั้นหม้อกำลังปั้นถ้วยชาใบเล็ก เขาใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที ขึ้นรูป เผาไฟ แป๊บเดียวก็ได้ถ้วยชาสวยๆพร้อมใช้งาน แต่ในเตาเผาอีกเตาหนึ่ง มีโอ่งมังกรใบหยักที่ถูกเผามาเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้ว แล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะเสร็จ ถ้าโอ่งใบนั้นพูดได้ มันคงบ่นน้อยใจว่าทำไมฉันถึงยังไม่เสร็จสักที ดูสิ ถ้วยชาเขาไปเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้ว ฉันยังโดนไฟเผาจนร้อนไปหมด
ในคัมภีร์เต่าเต็กเก่ง มีประโยคทองคำประโยคหนึ่งที่คนยุคนี้ควรสักไว้ในใจครับ ท่านกล่าวว่า ต้าชี่วานเฉิง แปลเป็นไทยสละสลวยว่า ภาชนะที่ยิ่งใหญ่ ย่อมใช้เวลาสร้างนาน ลองมองดูชีวิตตัวเองสิครับ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการเป็นแค่ถ้วยชาที่รองรับน้ำได้นิดหน่อย แตกง่าย หายไปก็ไม่มีใครเสียดาย คุณจะรีบสร้างให้เสร็จตอนอายุ ยี่สิบห้า ก็ได้ แต่ถ้าชีวิตที่คุณกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ มันคือโอ่งมังกรที่จะรองรับน้ำได้มหาศาล แข็งแกร่งทนทาน และเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ คุณจะคาดหวังให้มันเสร็จพร้อมกับถ้วยชา มันเป็นไปไม่ได้ครับ ช่วงวัย สามสิบ ที่คุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยนั้น จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังถูกเผาให้แกร่งครับ ความลำบากที่คุณเจอ การตกงาน การอกหัก การหมุนเงินไม่ทัน นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือไฟในเตาเผาที่กำลังไล่ฟองอากาศออกจากเนื้อดินของคุณ ถ้าคุณรีบเอาตัวเองออกจากเตาตอนนี้ เพราะอยากรีบไปโชว์ตัวเหมือนคนอื่น คุณอาจจะได้เป็นหม้อที่ดูสวยภายนอก แต่พอใส่น้ำร้อนหรือเจอวิกฤตชีวิตจริง ตู้มเหลียว ร้าวทั้งใบ มีเรื่องเล่าของต้นไผ่จีนที่น่าทึ่งมากครับ สี่ ปีแรก เกษตรกรต้องรดน้ำพรวนดินทุกวัน โดยที่ไม่เห็นหน่อไม้โผล่ขึ้นมาเลยแม้แต่นิ้วเดียว คนเดินผ่านไปมาก็หัวเราะเยาะ ปลูกอะไรของแก ว่างเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลย เสียเวลาเปล่าๆ ถ้าต้นไผ่ต้นนั้นใจเซาะ ถอดใจไปตอนปีที่สามมันก็คงเน่าตายใต้ดิน แต่พอเข้าปีที่ห้าปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ต้นไผ่ต้นนั้นพุ่งทะยานขึ้นฟ้า สูงถึง ยี่สิบห้า เมตร ภายในเวลาแค่ หก สัปดาห์ ถามว่ามันโตเร็วใน หก สัปดาห์หรือครับ เปล่าเลย มันโตมาตลอด สี่ ปีต่างหาก สี่ ปีที่ไม่มีใครเห็น คือช่วงเวลาที่มันกำลังหยั่งรากให้ลึกและกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อรองรับความสูงระฟ้าในอนาคต คุณครับ อายุ สามสิบ ของคุณที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในสายตาคนอื่น อาจจะเป็นช่วงเวลา สี่ ปีแรกของต้นไผ่ก็ได้ คุณกำลังหยั่งรากเรื่องความอดทน คุณกำลังหยั่งรากเรื่องการรู้จักตัวเอง คุณกำลังหยั่งรากเรื่องการรับมือกับความผิดหวัง ของพวกนี้มันโชว์ไม่ได้ครับ มันถ่ายรูปลง อินสตาแกรม ไม่ได้ ไม่มีใครกดไลค์กับรากที่อยู่ใต้ดิน แต่เชื่อเถอะครับว่า เมื่อวันหนึ่งที่พายุมา เพื่อนของคุณที่มีดอกผลเต็มต้นแต่รากตื้น อาจจะโค่นล้มระเนระนาด แต่คุณผู้ที่มีแต่รากในวันนี้จะเป็นคนที่ยืนต้นอยู่ได้ และเป็นร่มเงาให้คนอื่นในวันที่พายุสงบ ดังนั้นการที่คุณแค่รอดมาได้ในแต่ละวัน โดยที่ยังไม่บ้า ไม่ฆ่าตัวตาย และยังมีความหวังริบหรี่ นั่นคืองานที่หนักหนาสาหัสมากนะครับ คุณกำลังสร้างรากฐานที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ นั่นคือความยืดหยุ่น อย่าเพิ่งรีบตัดสินหนังชีวิตเรื่องยาวด้วยฉากแค่ฉากเดียว พระเอกบางคนกว่าจะเก่งก็ป่าเข้าไปครึ่งเรื่อง และบางทีการมาช้าแต่มาแน่น อาจจะดีกว่าการมาเร็วแต่กลวงโบ แล้วเราจะยืนหยัดอยู่ได้ยังไง ในวันที่รากยังไม่โผล่พ้นดิน และเสียงรอบข้างยังกดดัน เราจะรักษาใจดวงน้อยๆ นี้ไว้ได้อย่างไร ไม่ให้ฝ่อไปก่อนที่ฝนแรกจะมาถึง ฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากชวนคุณทำพิธี ฉีกกระดาษข้อสอบทิ้งครับ ใช่ครับ ฉีกกระดาษ checklist ใบนั้นที่สังคมยัดใส่มือคุณทิ้งไปเลย เพราะข้อสอบชุดนั้นมันเป็นข้อสอบเก่าของยุคเบบี้บูมเมอร์หรือยุคพ่อแม่เราครับ ยุคที่ที่ดินยังราคาถูก ยุคที่ดอกเบี้ยเงินฝากสูงปรี๊ด ยุคที่การทำงานหนักเท่ากับรวยแน่นอน แต่เรากำลังอยู่ในยุคที่โลกกลับตาลปัตร เอาข้อสอบชุดเดิมมาวัดผลเด็กยุคนี้มันไม่ยุติธรรมครับ ในวิถีแห่งเต๋ามีคำสอนเรื่องความพอใจในสิ่งที่ตนมี คือความร่ำรวยที่แท้จริง จือจูเจ๋อฝู ความรวยไม่ได้แปลว่าตัวเลขในบัญชีเยอะ แต่แปลว่าใจมันไม่ขาดต่างหาก
ลองมาเขียน checklist ฉบับใหม่กันไหมครับ checklist สำหรับมนุษย์ผู้รอดชีวิตในวัย สามสิบ ที่ไม่ต้องอิงกับมาตรฐานใคร แต่เป็นมาตรฐานที่ทำให้เราหลับฝันดี ข้อที่ หนึ่ง อายุ สามสิบ แล้ว คุณยังมีเพื่อนที่โทรหาได้ตอนตีสองไหมครับ ถ้ามีแค่มือเดียวหรือแค่คนเดียว คุณคือเศรษฐีแล้วครับ เพราะในโลกที่คนใส่หน้ากากหากัน การมีมิตรแท้คือสมบัติที่หายากยิ่งกว่าทองคำ ข้อที่ สอง อายุ สามสิบ แล้ว คุณยังกินข้าวอร่อยอยู่ไหม ฟังดูตลกนะ แต่ความเครียดทำให้ลิ้นจระเข้กินอะไรก็ไม่รู้รส หรือกินไปงั้นๆ เพื่อกันตาย ถ้าวันนี้คุณยังตักข้าวกระเพราเข้าปากแล้วรู้สึกว่า โห อร่อยว่ะ แสดงว่าจิตวิญญาณคุณยังแข็งแรงมากครับ คุณยังมีความสามารถในการเสพสุขจากสิ่งเรียบง่าย ซึ่งเป็นสุดยอดวิชาตัวเบา ข้อที่ สาม อายุ สามสิบ แล้ว คุณให้อภัยตัวเองเก่งขึ้นหรือยัง ตอน ยี่สิบ เราอาจจะโกรธตัวเองเป็นวักเป็นเวรเวลาทำผิด แต่ถ้า สามสิบ แล้ว คุณทำผิดแล้วบอกตัวเองได้ว่า เอานะก็คนมันเพิ่งเคย สามสิบ ครั้งแรก ผิดบ้างก็ได้ นี่คือวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเปลี่ยนเกณฑ์วัดปุ๊บ คุณอาจจะเป็นคนรวยขึ้นมาทันทีโดยไม่ต้องกู้แบงก์ การแค่รอดในแต่ละวันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ มันคือชัยชนะรายวัน การที่คุณลากสังขารไปทำงาน ทั้งที่ใจอยากจะลาออกวันละร้อยรอบ นั่นคือความอดทนขั้นเทพ การที่คุณบริหารเงินเดือนหมื่นกว่าบาท ให้รอดถึงสิ้นเดือน นั่นคือทักษะการคลังระดับเซียน การที่คุณยังยิ้มให้กับหมาแมวข้างทางได้ ทั้งที่ข้างในร้องไห้ นั่นคือความเมตตาที่โลกต้องการ เลิกกดดันตัวเองให้เป็นเดอะแบกได้แล้วครับ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกความคาดหวังของพ่อแม่ ของป้าข้างบ้าน หรือของชาวเน็ต คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตในแบบของคุณ ถ้า สามสิบ แล้วยังต้องเช่าหออยู่ ก็ดีสิครับ ย้ายงานง่ายดี คล่องตัวเหมือนสายน้ำ ถ้า สามสิบ แล้วยังโสด ก็ดีสิครับ มีเวลาค้นหาตัวเองเต็มที่ไม่ต้องแบ่งเวลาให้ใคร ถ้า สามสิบ แล้วเงินเก็บยังน้อย ก็ค่อยๆ เก็บไปครับ ตราบใดที่ไม่ได้ไปปล้นใครกิน คุณก็มีศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์เต็มร้อย ชีวิตคนเราไม่ใช่การวิ่งแข่งร้อยเมตร ที่ต้องรู้ผลแพ้ชนะตอนเข้าเส้นชัย แต่มันคือการเดินป่าระยะยาวครับ บางคนเดินเร็ว บางคนเดินช้า บางคนแวะดูดอกไม้ บางคนหลงทางบ้าง สุดท้ายทุกคนก็ถึงจุดหมายเหมือนกัน คือความตาย สำคัญคือ ระหว่างทางที่คุณเดิน คุณได้มองเห็นความงามของป่ารอบตัวบ้างไหมครับ หรือมัวแต่ก้มหน้าดูนาฬิกาแล้วบ่นว่าทำไมถึงยังไม่ถึงยอดเขาสักที วางนาฬิกาลงเถอะครับ แล้วเงยหน้ามองท้องฟ้า สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองดังๆว่า เฮ้ย กูเก่งว่ะ ที่พาตัวเองมาถึงตรงนี้ได้ ก่อนจะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต ผมฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คุณลองถามตัวเองหน้ากระจกพรุ่งนี้เช้านะครับ ในขณะที่คุณกำลังวิ่งไล่ตามสิ่งที่ต้องมี คุณเผลอทำสิ่งที่ต้องเป็นหล่นหายไปหรือเปล่า สิ่งที่ต้องเป็นคือเป็นตัวของตัวเองที่มีความสุขครับ อย่าให้เลข สามสิบ มาพรากรอยยิ้มของคุณไปเด็ดขาด ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามเมืองใหญ่ใจบางไว้เป็นที่พักใจของคุณในวันที่เหนื่อยๆนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ